ต้น มะละกอกล้วย มะละกอกล้วยส้มของอาภรณ์ อมาภรณ์ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ จัดว่าลมแรงค่ะคุณผู้ชม ลมแรงค่ะ อมาภรณ์ Channel ค่ะคุณผู้ชม อมาภรณ์ Channel จังหวัดสุโขทัยค่ะ จังหวัดสุโขทัยค่ะ ลมแรงมากค่ะคุณผู้ชม ลมแรงมากค่ะ ขึ้นมาอยู่ชั้นสองก็กลัวเหมือนกันนะคะ ชั้นล่างก็จะปลอดภัยสุดค่ะ ค่ะ ชั้นสองของบ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ กล้วยของอาภรณ์จะรอดหรือเปล่าเนาะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะ อันนี้ข้างๆบ้านค่ะคุณผู้ชม ข้างๆบ้าน ก็จะมีต้นมะละกอ ต้น ต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วยแล้วก็ผลไม้ปลูกใหม่มีน้อยหน่า ต้น ต้นหม่อนอะไรพวกนี้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นกล้วย กล้วยหอม หอมกับกล้วยน้ำว้าค่ะ บรรยากาศทั่วๆไปค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศทั่วๆไปก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ ดูแล้วต้นกล้วยของอาภรณ์จะไม่รอดค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ เพราะลมแรงขนาดนี้ค่ะ กล้วยกล้วยกล้วยน้ำว้าค่ะ ใช้ไม้ค้ำไว้สอง ค้ำยันไว้สองเลยค่ะ เสียงลมดังมากค่ะคุณผู้ชมลมลมดังมาก อุ้ยดูมืดนู่น ฟ้ามืด อ๋อสายฝนก็เลยเห็นภาพไม่ชัด เป็นสายฝนค่ะเป็นสายฝน ภาพก็เลยไม่ชัด